ยวกับ เพิ่มภูมิคุ้มกันนะครับ ซึ่งยุคนี้โรคแปลกๆเยอะ ถ้าภูมิคุ้มกันคุณตกอะนอนน้อยงานหนักอย่างเงี้ย โอกาสที่คุณจะติดโรคติดเชื้อไวรัส ไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ เอ สายพันธุ์ บี หรือแม้แต่เป็นพวกไข้เลือดออกอะไรแบบเนี้ยงูสวัดแบบเนี้ยมันเกิดจากเพราะภูมิคุณตกหมดนะครับ และที่สำคัญเนี่ยมันยังมีน้ำมันอีกแปดตัวนะฮะแปดตัวเนี้ยก็เป็นตัวต้านอนุมูลอิสระสุดๆ สิ่งที่คุณจะได้อานิสงส์ไปด้วยก็คือเรื่องผิวพรรณที่ผ่องใสนะฮะผมเผมที่จะช่วยให้ผมเนี่ยดูดกดำนะไม่หลุดร่วงง่าย มีอานิสงส์ในเรื่องของการทำให้นอนหลับง่ายด้วยนะครับ และที่สำคัญสุดๆอีกอย่างหนึ่งเลยเนี่ย มันต้านการอักเสบภายใน ซึ่งมันเป็นสาเหตุสำคัญนะครับของ โรคที่คนปัจจุบันเนี่ยเป็นเยอะที่สุดเลยนะนั่นก็คือโรคเกี่ยวกับหลอดน้ำแดง อยู่ดีๆนอนหลับไหลตายไปเลยวูบไปเลย พวกนี้เนี่ยมันเกิดจากภาวะแบบพวก เนี่ยแหละครับลิ่มลิ่มหลอด ลิ่มน้ำแดงเนี่ยเข้าไปอุดตันนะครับ หรือแม้แต่ภาวะแบบ คนที่เป็นโรคเกี่ยวกับหลอดน้ำแดงของหัวใจนะครับ พวกนี้ช่วยหมดนะครับ ทานได้ประมาณเดือนหนึ่งแล้วเหรอครับ เป็นไงบ้างเล่าหน่อยเล่าหน่อย อ๋อทานได้ประมาณกี่เดือนหนึ่งกระปุกทานได้หนึ่งเดือนจ้ะ ตะกร้าที่ปักอยู่แปดกระปุกนะครับ ถ้าซื้อทานคนเดียวก็ทานได้แปดเดือนเต็มๆนะครับ ส่วนถ้าเกิดเอาไปจัดของขวัญอะไรก็น่าจะเป็นเซตของขวัญที่กำลังสวยงามเลยล่ะนะครับ ตอนนี้เริ่มจะแจกรางวัลเริ่มมีเสียงเฮตบมือกันแล้วเนี่ย เราก็ลุ้นรางวัลกันอยู่นะ ไม่รู้เป็นไงนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นรางวัลเวทีใหญ่แล้วด้วยนะ คณะกรรมการเกาหลีเขาก็กำลัง กำลังประกาศรางวัลกันอยู่ เท่าไหร่คะปกติก็จะอยู่ที่กระปุกละเก้าร้อยเก้าสิบตอนนี้จัดโปรเปิดตัวอยู่ที่หกร้อยแปดสิบนะแต่ตะกร้าที่ปักให้ขึ้นมาเนี่ยนะก็คือเป็นตะกร้าสี่แถมสี่นะสามพันกว่าบาทนะครับ สี่แถมสี่ สามพันกว่าบาท สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ อ่ะคิดดูดิ นะจากปกติเนี่ยแปดกระปุกเนี่ยมันถ้ากระปุกละเก้าร้อยเก้าสิบเนี่ยราคาเต็มมันก็ เกือบ แปดพัน บาทอ่ะนะครับ ก็แปดเท่าไหร่อ่ะ เจ็ดพันเก้าร้อยยี่สิบ อ่ะประมาณนั้นนะแต่อันเนี้ยคุณประหยัดไปอ่ะ โอ้ สี่พัน กว่าบาทอ่ะเหลือแค่ สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ อ่ะสี่แถมสี่นะครับ อยากให้ทุกคนได้ลองครับอยากให้ทุกคนได้ลอง ผมไม่ได้แบบทำเล่นๆเลยล่ะอันเนี้ยก็เอางานวิจัยนะครับจากสถาบันนะครับ สำนักงานวิจัยและวิทยาศาสตร์แห่งชาติสวทชนะครับที่เขาวิจัยเอาสมุนไพรไทยที่ทรงคุณค่าก็คือพลูคาวนะครับ เอามาสกัดในระดับนาโนผลที่ได้คือ ไม่มีผลข้างเคียงนะครับ ใช้ในปริมาณน้อยนะครับแต่คุณค่าในเรื่องสรรพคุณที่พูดไปเนี่ยสูงที่สุดเท่าที่จะทำได้ในเทคโนโลยีไทยในตอนนี้นะครับผม ดีใจผมดีใจได้เป็นส่วนหนึ่งที่แบบ ที่แบบเอา ของที่จากภูมิปัญญาคนไทยแท้ๆในสมัยโบราณนะครับแล้วเรามายกระดับจนวันนี้เรามายืนอยู่กลางกรุงโซลย่านกังนัมเลยนะเพื่อที่กำลังลุ้นรางวัลนะครับนวัตกรรมที่ มันเป็นความภูมิใจของคนไทยอะนะครับแล้วเราเอามาต่อยอดให้มันเป็นระดับแบบที่ทั่วโลกเขายอมรับอะนะครับก็คือนาโนเทคโนโลยี นะครับ ก่อนหน้านี้มันอาจจะ ดูแล้วเป็นสมุนไพรไทยบ้านๆเอามาต้มน้ำกินมั่งเดี๋ยวกินนู่นกินนี่แต่ว่าณวันนี้สมุนไพรไทยจะไประดับโลกนะครับ เราจะยกระดับ ทุกภาคส่วนไปถึงเกษตรกรเลยนะครับผมอยากเห็นเกษตรกรเนี่ยปลูกพลูคาวแล้วขายได้ในราคาแบบกิโลกรัมละเยอะๆนะครับ แล้วเอานวัตกรรมมาแปรรูปเพื่อ สร้างมูลค่าเพิ่มนะไม่ใช่ขายเป็นใบสด โลละไม่กี่สิบบาทแบบนี้นะมันก็ยิ่งเจอพ่อค้าคนกลางเข้าไปอะไรเข้าไปนะสุดท้ายเกษตรกรก็ไม่เหลืออะไรเลย ผมอยากยกระดับตรงนี้ให้เราไป สู่แบบ เหมือนเวลาเราซื้อวิตามินของ เมืองนอกของยุโรปของเกาหลีแล้วเราต้องจ่ายเขากระปุกเป็นหลายพันบาทอะ เราซื้อโสมเกาหลีกินกระปุกหนึ่งสามสี่พัน ทำไมของไทยเรามันจะไปใน เลเวลแบบนั้นไม่ได้นะครับในเมื่อสรรพคุณมันถูกพิสูจน์มาแล้วนะครับจากงานวิจัยทั่วโลกนะครับไม่ใช่ของไทยอย่างเดียวว่าใบพลูคาวเนี่ยมีประโยชน์อย่างมากนะครับไม่ว่าจะเป็นการต้านไวรัสนะครับลดการอักเสบเพิ่มภูมิคุ้มกันนะครับ ทั้งยังผนวกด้วยน้ำมันอีกแปดตัวนะครับก็ ยิ่งไปกันใหญ่เลยคราวเนี้ย ของดีฮะของดีไม่อยากให้พลาด สั่งซื้อเพิ่มชำระเงินเรียบร้อยโปรหนึ่งแถมหนึ่งขอบคุณมากครับได้เลยจ้ะกำลังไลฟ์ TikTok อยู่นะจ๊ะ หนูจะเข้ากล้องกับพี่ด้วยไหม ได้ไหมนะโด ครับวันนี้มี bye bye ด้วยนะวันนี้หนูมาประกวดอะไรลูก
มาทำโครงงานค่ะเป็นฐานแม่เหล็กเร่งการเจริญเติบโตของพืชค่ะ
อ่ะเข้ากล้องหน่อยเข้ากล้อง เอาเหรอเป็นอะไรนะถาดแม่เหล็ก
ใช่ค่ะฐานแม่เหล็กเร่งการเจริญเติบโตของพืชค่ะ
ก็คือปลูกพืชในกระบะแล้วเราเอามาปลูกอยู่ใน ถาดแม่เหล็กเนี่ยเหรอครับ
คือเราเอาปลูกพืชไว้ค่ะ แล้วก็ฐานแม่เหล็กวางไว้ด้านล่างค่ะ
อ๋อเขาจะช่วยเร่งการเจริญเติบโตอุ้ยอย่างนี้พี่โดมเอามาใช้กับเกษตรกรที่เขาปลูกพลูคาวให้พี่โดมได้อะดิ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็เท่ากับมันก็จะเจริญเติบโตเร็วขึ้น เป็นไงเล่าดูเยาวชนไทยดิสุดยอดจ้ะโรงเรียนอะไรเนี่ยโรงเรียนอะไร
โรงเรียนสาธิตมสวประสานมิตรฝ่ายประถมค่ะ
โอ้โหสุดยอดดูดิเอาตบมือให้น้องๆใครถูกใจกดหัวใจรัวๆให้น้องเด็กสาธิตประสานมิตรหน่อยแล้วสุดยอดมากเลยอ่ะอ่ะลูกถ่ายรูปลูกถ่ายรูปมา
ขอบคุณค่ะ อีเมลมาด้วย
ครับผม อ่ะให้ดูตอนถ่ายรูปหน่อยให้ดูตอนถ่ายรูปหน่อยน้องน่ารักมาก อ่า กดไลค์กดไลค์อีกรูปหนึ่งกดไลค์นี่นี่กดไลค์ให้กล้องเนี่ย เก่งมากลูก
ขอบคุณค่ะ
เวทีคนเก่งมาก
คิดดูนะครับ ผมยังต้องรอจนอายุเท่านี้ถึงจะเริ่มทำอะไรแบบนี้ นี่เขาอายุเนี่ยสิบกว่าขวบเนี่ย น้องก็เริ่มทำงานอะไรที่แบบเป็นประโยชน์แล้วนะฮะ แล้วก็เชื่อได้เลยว่าน้องๆเหล่านี้จะเป็นกำลังสำคัญเนาะให้กับ งานนวัตกรรมของไทยอะไรแบบเนี้ย
สำคัญให้พี่นะเว้ย
โอ้โห น้องนี่โคตรกำลัง
น้องเป็นกำลังสำคัญให้พี่นะ
<laughs> น่ารัก เนี่ยดูดิไม่รักได้ไงเนี่ย เขาน่ารักขนาดนี้เนี่ย ใช่ไหมฮะ นี่แต่งงานกันมากี่ปีเนี่ยเจ็ดแปดปีคบกันอีกเจ็ดแปดปีละ
นี่แต่ฉันก็ feel แบบ feel ดูแลซุปตาเหมือนกันฉันก็เหนื่อยนะเธอบางทีอ่ะ ให้กำลังเธอให้กำลังใจฉันด้วยพวกเธอแฟนคลับอ่ะ
<laughs> บอกแฟนคลับว่าให้กำลังใจฉันด้วย หามาก
ตา
ดูแลคุณ
ฉันดูแลซุปตาทุกคน
<laughs> ยังไงวะเนี่ย ความในใจ แพ้เสียงในหัว ใช่ คบกันมาสิบห้าปีเนี่ยก็ยังรักกันทุกวันนะฮะ เนี่ย
ให้กำลังใจด้วยดูแลซุปตาเหนื่อย
คน หมายถึงว่าไอ้คนในน้องๆแฟนคลับนี่ใช่ไหมให้กำลังใจฉันด้วย
เออให้กำลังใจฉันด้วยถูกต้อง
<laughs> หามาก โอเค เอาครับ ใช่เด็กไทยเก่งไม่แพ้ชาติใดในโลกอันนี้เรื่องจริงมากๆนะครับ เดี๋ยวเรากำลังรอลุ้นงานเวทีใหญ่นะ ไม่รู้เราจะได้เปล่าเนาะ <coughs> เนี่ยมาถึงเจอหิมะเมื่อวานเขาบอกว่าจะโชคดีเขาบอกคนเกาหลีเขาเชื่อว่าถ้าออกไปโดนหิมะแรกของปีจะโชคดี นี่เลยเล่นซะแบบเสียงแหบเสียงแห้งเลย แต่ว่าหรือว่าจะเป็นดวงว่าเราจะได้รางวัลใหญ่บนเวทีใหญ่ก็ไม่รู้นะเนี่ยเนาะเดี๋ยวต้องรอดูกันไม่รู้ยังไงนะฮะ เริ่มเฮ้ยไทยแลนด์เว้ย โอ้มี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 ไทยแลนด์ได้แล้วด้วยนะนั่นน่ะ อ๋อไต้หวันเหรอ ไต้หวันเหรอโถไลฟ์อยู่เราได้ยินเป็นไทยแลนด์นะอะโดม โอเค สนับสนุนพี่โดมสนับสนุนคนไทยจะจะพูดอย่างนั้นก็ก็ได้เลยนะครับ มันก็เป็นทั้งทางตรงและทางอ้อมนะครับ แล้วก็จริงๆผมก็ believe ในสมุนไพรไทยตั้งแต่เด็กเลยอะผมเห็นคุณแม่ผมกินพวกนี้มาแบบ สามสี่สิบ ปีนะ แล้วสิ่งที่ผมเห็นคือ ผมไม่เคยเห็นแกป่วยเป็นไข้หวัดอะไรอย่างนี้เลยอะผมไม่เคยเห็นแกกินพวกยาแบบ ลดไข้อะไรอย่างนี้เลยอะ ซึ่งตรงนี้มันก็ทำให้เรารู้ว่าเฮ้ยมันต้องมีดีอะไร แล้วถ้ามันมีดีในตัวเขาเองโดยตัวสมุนไพรไทยเองอยู่แล้ว แต่มันมาเจอนวัตกรรมระดับโลกเข้าไปอ่ะมันจะไม่ดีเจอดีกลายเป็นแบบสุดยอดเลยเหรอ มันก็เลยเป็นที่มาของดีนายนะ พลูคาวสารสกัดพลูคาวระดับนาโนเทคโนโลยีจากสถาบันนาโนเทค ภายใต้สถาบันวิจัยและพัฒนาวิทยาศาสตร์แห่งชาติสวทชเอาดิ เอาดิ มันไม่รู้จะการันตียังไงแล้วอะหน่วยงานภาครัฐมา วิจัยกันเองแล้วอะแล้วเราก็ร่วมมือกับหน่วยงานเอางานวิจัยมาต่อยอดเป็นดีนาอินโนออยล์ซะฮะ ภูมิใจกับอันนี้มาก แล้วก็เป็นที่มาของรางวัลเหรียญทองแรกด้วย Product Launch มาเดือนเดียวได้แล้วนะครับอันนี้ ได้จากอ่า อ่าวชนะครับก็เป็นหน่วยงานภาครัฐของไทยนะครับ ซึ่งเมื่อกี้มีการจัดมอบรางวัลบนเวทีเล็กไปเรียบร้อยเดี๋ยวจะมีเวทีใหญ่ที่เมื่อกี้เอาให้ดูนะครับกำลังประกาศกันอยู่เมื่อกี้ก็นึกว่าไทยแลนด์หรอไต้หวันไต้หวันอยู่ นะฮะ โอเค เป็นไงครับอร่อยไหม
สามารถไลฟ์ได้ทุกเมื่อ
ใครอยากจะได้ตะกร้าอันไหนอยากให้เอาหนึ่งกระปุกกลับมาก็บอกนะครับ หรือว่าจะเอาเป็นตะกร้าหนึ่งแถมหนึ่งเอาไปทดลองก่อนก็บอกผมจะได้เอาตะกร้าขึ้นให้นะครับ แต่ถ้าเกิดใครกดตะกร้าเข้าไปดูก็นั่นแหละครับก็จะมีตะกร้าหมดเลยแหละครับข้างใน
ปีใหม่ใครยังไม่มี
จริงๆเซตใหญ่กว่าสี่แถมสี่ก็มีนะผมรู้สึกว่ามันจะเป็นเซตแบบสิบกระปุกเลยนะผมจำไม่ผิดอ่ะเซตใหญ่สุด อ๋อจะสี่แถมสี่เราเอาเข้ามาใหญ่สุดละ เมื่อกี้มีหนึ่งแถมหนึ่งเดี๋ยวผมเอาสองแถมสองขึ้นมั่งดีกว่าก็คือเป็นเซตย่อยลงมากว่าสี่แถมสี่ได้แปดอันนี้จะเป็นสองแถมสองซื้อแล้วได้สี่ เดี๋ยวผมพินตะกร้าขึ้นไปนะครับ สองแถมสองมาแล้วจ้ะ ช่วยผมลุ้นด้วยนะเมื่อกี้ได้เหรียญแรกจากหน่วยงานไทยไปแล้วนะครับแล้วก็มี certificate ที่เพิ่งได้ไปจากทางวช นะครับ ก็เป็นการการันตีว่า นะฮะบริษัทโดมเวทาลิตี้นะครับโดมเวทาลิตี้นะครับ นะครับ ได้รางวัลนะครับ for the อะไรเนี่ย excellent invention นะครับนี่ อันนี้คือที่เราเพิ่งได้รางวัลนะครับจากหน่วยงานภาครัฐไทยนะครับในเวทีเล็กไปเขาจะมีเวที เล็กที่อยู่ในโซนของนวัตกรรมเมืองไทยด้วยเขาเรียกไทยพาวิเลียนนะครับ ส่วนเวทีใหญ่เนี่ยเขารวมทุกอย่างที่อยู่ในงานนี้เลยอ่ะนะ เดี๋ยวไปลุ้นอันนั้นกันถ้าได้อันนั้นนี่คือระดับเอเชียเลยนะ ระดับเอเชียเลย เดี๋ยวมาลุ้นกัน ถ้าได้นี่มีเฮอ่ะ หนึ่งกระปุกเนี่ยสามสิบเม็ดนะครับกินได้เดือนหนึ่งนะครับ ปกติเก้าร้อยเก้าสิบช่วงนี้โปรเปิดตัวก็ตกอยู่ที่หกร้อยแปดสิบนะครับ นี่ปักอยู่คือสองแถมสองนะครับก็ในราคาที่แบบมิตรภาพโคตรๆเลยแหละ นะฮะ สองพันหกสิบ บาทอะ ปกติถ้า เก้าร้อยเก้าสิบ เนี่ยได้สี่กระปุกเนี่ยคุณต้องจ่ายเกือบ สี่พัน บาทนะฮะ อันนี้สองแถมสองซื้อได้สี่กระปุกคุณจ่ายแค่ สองพันหกสิบ บาทอะ ถูกกว่าครึ่งอะนะครับ <coughs> ขายราคาแบบจับต้องได้สุดๆนะครับหกร้อยแปดสิบคุณก็ได้กินงานกินวิตามินงานนวัตกรรมระดับประเทศนะครับ สั่งซื้อโปรชำระหนึ่งแถมหนึ่งแล้วนะครับ ขอบคุณมากครับ สองแถมสองขึ้นแล้วใช่ครับ อยู่เกาหลีจ้า อยู่ที่ เกาหลีใต้นะครับอยู่โซล นะครับอยู่กังนัมเลยแหละครับตอนนี้อยู่ที่ โคเอ็กคอนเวนชั่นฮอลล์นะครับ นี่ สุดยอดเลย อ่านคอมเมนต์อยู่นะครับใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับ ดี ไนน์ ก็ ส่งเข้ามาได้ ส่วนตัวผมก็เดี๋ยวจะต้องรอรุ้น รางวัลยังเลยจ้ะ ยังไม่มีครับตอนนี้เมื่อกี้ก็ไต้หวันไม่อยู่ เราก็นึกว่าไทยแลนด์
พี่โดมวันนี้ TikTok รันไหม
TikTok ก็เดี๋ยวสามร้อยกว่าคนเองอ่ะ
เพราะอะไรรู้ปะ
เพราะอะไรครับ
มันไม่ให้พูดคำว่า รางวัล
อ๋อ
มันเกลียดมากแต่หนูก็พูด
เอาเหรอ โดนแล้ว
โดนเหมือนกัน
อ๋อมันไม่ชอบให้พูดคำว่า
<laughs> อ๋อไม่ให้พูดคำนั้นโอเค
เหรียญอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เลยนะ
เรียนไม่ได้เลยโอเค โอเคครับอย่างนั้น I love TikTok นะ
สามร้อยเลยอะ
I love TikTok นะ ไม่รู้ล่ะ love love ไว้ก่อนแล้วเพราะว่า
คำว่าอะไรแทน
พูดคำว่าอะไรดีอ่ะแต่โชว์ได้ไหมหรือโชว์ก็ไม่ได้
โชว์หนูว่ายังไม่โดน
โชว์ไม่โดนเนาะ เขาบอกห้ามพูดคำนี้
โดนแน่นอน
ได้รับความไว้วางใจ
โอ้โห ไม่ได้ได้แหละ
อ่ะโชว์แล้วกัน
ได้ตัวการันตีได้ตัวการันตี
ตัวเราตองไม่ได้
การันตีไม่ได้ อะไรที่มันดูแบบสตรองใช่ไหม
เขาอ๋อเขาให้พูดคำว่ารอวอครับมีคนบอกมา
โอเค
รอวอ
พอเริ่มพูดคนกลับมาหกร้อยละ
รอวอ
วอรอวอ
รอวอ
เมื่อกี้แม่งโดนไปสามร้อยเลย
แล้วอันนี้ล่ะคำว่าอะไร
อ๋อมันอย่างนี้นี่เอง
วอชอ
ก็เพิ่งมาเรียนรู้
รอวอวอชอ
ต้องเตรียมตัวไว้เพราะว่าถ้าเขา
เออพี่โดมเดี๋ยวต้องเตรียมตัวไว้ไหมเนี่ยพี่โดมเตรียมตัวไว้เผื่อเขาเรียกพี่
อืมเดี๋ยวเราต้องเตรียมตัวแล้วใช่เผื่อเขาเรียก
หรือว่าพี่จะหยุดไลฟ์ก่อน
โอเคเดี๋ยวผมจะหยุดไลฟ์แล้วเพราะคิดว่าอีกไม่นานเนี่ยมันน่าจะเป็น
เราจะ multitask เกิน
แต่
ใช่จะ
ไม่เป็นไรเพราะอะไรรู้ว่าคนที่ไปมอนิเตอร์ให้อ่ะ ชัวร์กะละแมไปละ
โอเค
ถ้าเขามาเขาจะต้องบอกแน่นอน
โอเค
เขาไม่พลาดแน่นอน
เอ่อโอเค ได้ครับอย่างนั้นเดี๋ยวเจอกันนะในไลฟ์หน้าเป็นไลฟ์แบบไลฟ์สไตล์สบายๆพาทุก